ด้วยความมั่นคงให้เราไปได้ถึงฝั่ง เมื่อจากกันไป ก็เป็นเพียงความหลัง แต่ครูเองก็ยัง เหมือนเดิม จิตใจที่ดีงามของครูคอยใส่ใจ ห่วงใยและคอยให้ทุกอย่าง ครูให้อภัยเสมอ ในยามที่หลงทาง นำเราสู่ทางที่งดงาม คุณครู คำนี้มีความหมายยิ่งใหญ่ จดจำไว้ในใจจะไม่ลืม ไม่ว่านานเพียงไหน คุณครูจะอยากยืนอยู่ในใจเรา ทุกคน เราจะรักและคิดถึงคุณครู ตลอดไป ดังเรือลำน้อยที่พาเราส่ง
ไม่ต้องสนใจใครนะลูกนะ ตั้งใจ ร้องเพลงนี้บูชาครู ดีมาก พระอาจารย์เชื่อแล้วว่าพวกเรารักคุณครูของพวกเราเองนะใครก็ตามที่ประมาทคุณครู ประมาทต่ออาชีพของคุณครู นะ รังเกียจคุณครูโกรธคุณครูคนนั้นจะไม่มีอนาคตที่ก้าวไกลนะมีอนาคตที่ไม่สดใสอย่างแน่นอนแต่ถ้าหากใครมีความเคารพมีความรักมีความเชื่อฟังต่อคุณครูแล้วบุคคลนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนพระอาจารย์ขอมอบบทเพลงนี้ให้กับพวกเราทุกคนตั้งใจร้องอีกหนึ่งบทเพลงนะเพลงนี้มีชื่อว่า คนเก่งคนดีนะตั้งใจร้องให้ดีๆนะตั้งใจร้องให้ดีประนมมือขึ้นประนมมือขึ้นไม่ต้องสนใจใครไม่ต้องดูใคร ร้องได้ร้องให้ดังๆ วันนี้เราไม่มีพานดอกไม้ เราไม่มีดอกไม้เป็นเครื่องหมายว่าเรานั้นบูชาคุณครู แต่สิ่งที่เรามีก็คือมือ
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าเข้าจุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตทำความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านมันเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่นว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดี จงไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตเพื่อความดีงาม แต่อย่าเอาความรู้ไปคด ของใคร จงใช้ ชีวิตบนความดี
จงใช้ชีวิตบนความดีงามนะทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครที่รู้ดีว่าคุณครูที่นั่งอยู่ข้างหน้านี้มีความ ให้ความรู้วิชาการกับพวกเราเราเคยโกรธก็มาขอโทษคุณครูใกล้ๆแต่ถ้าใครนะได้รับความรู้ได้รักคุณครูดังๆ นะ สิ่งไหนที่เคยทำผิดสิ่งไหนที่เคยนะทำผิดก็ขอโทษคุณครูบอกขอโทษคุณครูดังๆผมขอโทษหนูขอโทษ สิ่งไหนที่คุณครูให้วิชาการให้ความรู้กับพวกเราจนมาถึงขณะนี้อ่านออกเขียนได้นะจงบอกรักคุณครูหนูรักคุณครูหนูขอบคุณคุณครูหนูรักคุณครู เงยหน้าขึ้นต่อไปนี้ให้เธอมาบอกรักคุณครูใกล้ๆนะที่ตักเลยเชิญนะ เอาตั้งแต่ฝ่ายหญิงก่อนนะฝ่ายหญิงก่อน แถวตอนลึกลูกยืนขึ้นยืนขึ้นมาคานแล้วกลับไปนั่งที่เหมือนเดิมแถวตอนลึกเหมือนกับเมื่อคืนมาจุดเทียนนะลูก เหมือนกับเมื่อคืนลุก ลุกเลยลุกเลยลูกลุกเลย เดี๋ยวเขาลุกเองลูกนั่งอยู่เฉยๆนอกนั้นยังไม่ลุกก็นั่งอยู่เฉยๆลูก นั่งอยู่เฉยๆประนมมือไว้ประนมมือไว้ประนมมือไว้นอกนั้นประนมมือไว้ กลับมาเลยลูก มาเลยมาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆคุณครูนะ มาใกล้ๆมาใกล้ๆนะลูกนะบอกรักคุณครูใกล้ๆนะ ขอบคุณท่านผอ.ใกล้ๆที่มีกิจกรรมนี้ดีๆ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
เจริญพรคณะครูอาจารย์ได้ให้พรกับลูกศิษย์ด้วย
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเราบอกนำให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอน
ให้รู้ชัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ใครเคยทำผิดต่อคุณครูก็บอกขอโทษคุณครูนะ และขอบคุณคุณครูที่คุณครูให้ความรู้วิชาการกับพวกเรา พระอาจารย์เชื่อแน่ว่าใครก็ตามที่มีความกตัญญูมีเคารพรักในคุณครูบุคคลนั้นจะเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน
เยือกเย็นเหมือนร้อนหมอกพอสมกิ่งใบ กว้างไกลไพศาล ฉันรักคุณครูเชิดชูสูงส่ง มั่นคง เชื่อฟังทุกท่าน อ่อนไหวซื่อตรง คนรู้บุญคุณ รักเคารพและเชิดชู ไม่คิดลบหลู่ ผู้เกื้อหนุน แม้ มีใจเป็นคุณ ร่มใบบุญ อุ่นใจ ฉันรักคุณครู เชิดชู เป็นเรือไป สู่แดนไกลใหม่ ใจคิดตื้นตัน ฉันรักคุณครู
ลูกผู้หญิงเสร็จแล้วลูกผู้ชายในนี้ลูกผู้ชายว่า บอกนะคุณครูนะเคยทำผิดเคยดื้อ เคยไม่เชื่อฟังคุณครู ขอโทษคุณครูนะแต่ไม่ให้บาปกรรมนั้นติดตัวเรา
อุ่นใจ ฉันรักคุณครู เชิดชูทุกเมื่อ ดังเรือรบไป สู่แดนไกลใหม่ ใจคิดตื้นตัน ฉันรักคุณครู ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้รุ่งเรือง
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้เรา ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าห
จะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามา ขอกุศลผลบุญค้ำช่วยครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงาม
ใครที่อยู่ด้านในพนมมือขึ้นพนมมือขึ้นร้องเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายบูชาคุณครูอีกครั้งหนึ่งรอบหนึ่งครั้งสุดท้ายนะ เอาเพลงนี้แล้วกัน ทุกคน ร้องดังๆนะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ดี ลูกผู้ชายร้องดังๆนะลูกผู้ชายนะ
ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม ศิษย์คนที่ครูกลุ้มใจ เมื่อตอนผมเรียนป.6 การบ้านไม่ทำสอนไม่จำซ้ำยังสอบตก ทำตัวเป็นเด็กหัวโต เรียนป.6 ตกซ้ำหลายปี ศิษย์คนที่ถูกครูตีก้น เดียวทุกครั้งที่โดนไม้เรียวรู้สึกโกรธครูทุกที ด่าครูลับหลังแล้วทำตัวเป็นครู ผมกลับมาแล้ววันนี้ ด้วยความคิดถึง
พระอาจารย์อยากฟังเสียงพวกเราดังๆ
เดินบนสังเวียนนักสู้ อยากที่ราวลึกผมสำนึกถึงคำสอน ได้ อดทนและสู้ ผมจึงได้
ดีมากดังๆกว่านี้นิดนึง
ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม กลับมาพร้อมพานดอกไม้ ไหว้ครูผู้เคยปราณี กราบขออภัยที่ผมเคยทำตัวไม่ ได้ เพราะรอยมา
กราบลงอีกหนึ่งครั้งไม่แบมือผมรักคุณครูหนูรักคุณครูดังๆ เงยหน้าขึ้นพระอาจารย์อยากจะทราบว่าใครอยากจะพูดอะไรต่อคุณครูไหมเงยหน้าขึ้น ใครจะพูดอะไรกับคุณครูของเราเองไหม ต่อไปนี้ผมจะเป็นยังไงผมจะทำอะไรเพื่อโรงเรียนเพื่อตัวเองใครจะพูดไหม มีใครจะพูดหรือเปล่า สักหนึ่งคนชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน มาเลยลูกมา เอาเลยพูดออกมาจากใจนะ พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดนะที่เป็นความ สำนึก รักโรงเรียนของเรารักคุณครูของเรา จะพาน้องๆทำอะไรว่าไปนะ
ผมจะเป็นคนดี พาเพื่อนๆทำดีไปด้วย
ถ้าใครจะทำความดีกับประธานสาธุขึ้นพร้อมกันดังๆ แปลว่าทุกคนจะเป็นคนดีต่อคุณครูนะ ทีนี้ลูกผู้หญิงบ้างลูกผู้หญิงหนึ่งคนลูกผู้หญิงหนึ่งคน ไม่ ลูกผู้หญิงหนึ่งคนลูก ใครสักคนก็ได้ลูกมา
อุ้ม
พูดเลย
หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนด้วย
สาธุให้กับเพื่อนหน่อย กลับไปนั่งที่ ลำดับต่อไปให้คณะครูอาจารย์ตัวแทนคณะครูอาจารย์สักหนึ่งท่านได้ให้โอวาทให้ บอกความรู้สึกกับลูกศิษย์ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ประนมครูลูกศิษย์
ครูจะพูดออกไหมเนี่ย ภูมิใจ วันนี้ครูภูมิใจ และดีใจ นะครับคุณครูทุกคนก็คงจะเป็นเช่นนี้นะครับ น้ำตาอดไม่ไหวเลยนะครับไหล ที่สำคัญกว่านี้อีกนะครับ ที่สำคัญกว่านี้อีกก็คือเดี๋ยวคนที่รำคาญนี่ ที่สำคัญกว่านี้ก็คืออยากให้พวกเรา คิดถึงวันนี้ให้มากๆที่เรากล่าววันนี้เราสัญญาครูวันนี้ คุณครูบอกอะไรกับเราวันนี้ อยากให้พวกเรานำไปและเอาไปใช้ในชีวิตของเราตลอดไปไม่ใช่แค่วันนี้จบ และวันต่อๆไปเราลืมไปอย่างเงี้ยอันนี้ครูไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นอยากให้พวกเราจดจำวันนี้และนำไปใช้ตลอดไปในชีวิตของเราเลย ครูก็คงจะต้องให้พวกเราเพียงเท่านี้และ วันนี้ก็ ขอให้พวกเราทุกคนนะครับตั้งใจในสิ่งที่ เราได้รับมาแล้วนะครับได้รับมาแล้วจากพระอาจารย์นะครับ
กราบขอบคุณท่านให้โอวาทอีกครั้งหนึ่ง กราบอีกครั้งหนึ่ง กราบด้วยความสำนึกนะบอกเอาเองทีนี้บอกเอาเองพระอาจารย์ไม่บอกแล้วนะบอกเอาเองเลย บอกดังๆบอกดังๆเลยบอกเอาเองดังๆ แปลว่าบอกดีในใจเอาเงยหน้าขึ้น ด้วยอำนาจแห่งหลวงพ่อเงินซึ่งเป็นหลวงพ่อนะ ซึ่งสิงเป็นหลวงพ่อประจำกองทัพองค์พระวรพระตาสถาปนาเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยได้ชื่อว่าเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะ แห่งจังหวัดอุบลจงและก็ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่เราทำอยู่ในวันนี้จงรวมกันเป็นตบะเตชะเป็นพลวปัจจัยอำนวยอวยพร ให้กับนักครูอาจารย์ทุกท่านนั้นจงประสบแต่โชคลาภมีชัยร่ำรวยลูกศิษย์ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดในการศึกษาเล่าเรียนเธอจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกประการตามความมุ่งมั่นปรารถนา เจริญพร